ทำไมเราใส่ปุ๋ยเคมีปีละ สองสาม รอบ ทำไมยางเราจึง เป็นโรคขาดธาตุอาหาร เป็นเพราะอะไรนะครับเราใส่ปุ๋ยไปแล้วสองรอบสามรอบแล้วครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สาเหตุที่ต้นยางของเราขาดธาตุอาหารนะครับ นั่นก็เพราะว่า เราใส่เฉพาะ แม่ปุ๋ยครับหรือใส่เฉพาะธาตุหลักครับ ส่วนมากเลยนะครับเพื่อนๆใส่เฉพาะธาตุหลักนะครับธาตุหลักคืออะไรครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่นะครับสามตัวนี้นะครับคือธาตุหลักครับ ส่วนมากนะครับธาตุหลักนี้นะครับเขาจะใช้ชื่อว่าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับและเป็นปุ๋ยที่นำเข้านะครับส่วนมากนะครับประเทศไทยนะครับนำเข้าเฉพาะ ปุ๋ยที่เป็น ธาตุหลักนะครับ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่นะครับแต่นะครับมันขาดตรงไหนครับมันขาดตรงที่ว่ามันขาดธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมหรือจุลธาตุครับ ถามว่าเขากินเยอะไหมเขากินไม่เยอะเท่ากับธาตุอาหารหลักครับแต่ ถ้าขาดนะครับถ้าขาดก็จะมีปฏิกิริยาดังที่เราเห็นนะครับจะทำให้เป็นยางหน้าตายมั่งนะครับจะทำให้ยางป่วยมั่งนะครับไม่มีภูมิต้านทานมั่งนะครับจะทำให้ยาง ของเรานะครับสังเคราะห์แสงไม่ค่อยดีมั่งนะครับภูมิต้านทานโรคไม่ค่อยดีนะครับอ่าแล้วก็เจริญเติบโตช้ามั่งครับนี่คือการขาดธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมครับเพื่อนๆครับที่ว่าขาดคือขาดธาตุรองและธาตุเสริมครับไม่ใช่ขาดธาตุหลักครับ แต่ว่าถ้าถึงพูดถึงว่านะครับเพื่อนๆครับธาตุหลักนะครับเราใส่ไปหนึ่งครั้งนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ ธาตุหลักเนี่ยเราใส่ไปหนึ่งรอบเนี่ยยางพาราของเรานะครับจะสามารถกินได้ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด วันนะครับยี่สิบแปด วันมันก็หมดแล้วนะครับอ่าถ้าเราเอาไปเติมใหม่นะครับเราเอาไปเราเอาธาตุหลักไปเติมอีกนะครับมันก็ขาดธาตุรองอยู่ดีครับสรุปง่ายๆเลยครับคือขาดธาตุรองและธาตุเสริมครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากกดใจกดแชร์และกดติดตามให้กับอาจารย์กัณหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ